สวัสดีครับ กับเวลาหกโมงกับอีกสี่สิบสี่นาที นะครับ จะพามาเที่ยวที่บ้าน กันทรมครับตำบลกันทรม นะครับ กับแปลงของลุงเมา นะครับ เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการหรือว่าขับยันจกหรือว่าขับรถถอยดินนะครับโดยสธนากรนะครับ ทีมงานสธนากร นะครับมีรถถอยดินสี่ลำ นะครับกับขนาดบ่อเบอร์เริ่ม ว้าว หกโมงจะทุ่มแล้วนะครับตอนนี้หกโมงกับอีกสี่สิบสี่นาที ยังขมักเขม้นกันโอ้ยเอาเรื่องเลย นะครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับ เราเห็นว่ามีการรีดขอบเนี่ยครับเนี่ยมีการกลับมาประณีตที่ขอบนี้นะฮะ นะครับ ขอบหนองนะครับกลับมาประณีตที่ขอบหนองกันอีกรอบ นะครับแล้วก็มีการทอยดิน โอ้ทอยดินเยอะครับทอยดินเยอะเพราะว่า หนองขนาดเบ้อเริ่มอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับแล้วก็ขอบของตะพัก เนี่ยนะครับก็คือสองเมตรเนี่ยนะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือสองเมตร นะครับแต่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งทางนู้น นะครับ เนี่ยนะครับระยะการทอยดินก็จากจากจุดนี้นะครับเนี่ยจากจุดสตาร์ทเนี่ยกลับไปดูจุดสตาร์ทใหม่ นี่ครับจากจุดสตาร์ทจุดนี้นะครับ ยาวมา ยาวมานี่เลย เนี่ยนะครับ <laughs> นู่นครับทอยดินไปนู่นเลย นะครับค่อนข้างไกล นะครับ แล้วก็มีรถปรับเกียร์ด้วยนะครับ รถไถปรับเกียร์ พร้อมสับนะครับ ก็มาคอมเมนต์กัน ก็โชคดีแล้วครับนี่เอาหมุนๆกันเลยครับ เปิดไฟขอทางกันเนี่ยครับหมุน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  ไอ้ยาถ้าซื้อดินนะครับตักหมุนขนาดนี้เนี่ยโอ้ภูมิใจจังแล้วนะครับ นี่ โครงสร้างของดินดีนะครับที่นี่โครงสร้างของดิน จะเพาะปลูกอะไรก็ได้นะครับดูดูดิครับ เพราะว่า ลุงเมาหรือลุงประจักษ์นั้นเป็นคนที่ทำอินทรีย์อยู่แล้วด้วยนะครับโครงสร้างของดินเลยดี นะครับอย่างที่เห็นนะครับ เป็นดินร่วนนะครับเนี่ยเราลงไปถึงกี่เมตรแล้วนะสองเมตร สามเมตรสี่เมตรนะครับก็ยังเป็นยังเป็นหน้าดินยังเป็นชั้นหน้าดินอยู่เลยนะครับโอ้โหประทับใจจังแล้ว นะครับ แล้วดูรถของทีมงานสธนากรนะครับ สวยๆทั้งนั้น นะครับ ไอ้ยา จะหล่อไปไหนครับรถเนี่ยครับ อือหือ โดยตัวตุ๊กตุนยังไม่แกะยังไม่แกะพลาสติกเลยครับดูดิครับ ไอตัวตุ๊กตุนน่ะ <laughs> หล่อไปไหน นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นโครงสร้างของดิน ชุบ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  โอ้โหนี่ไง เนี่ยฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ โอ้นี่ก็เมตรแปดสิบนะครับระยะนี้ประมาณเมตรแปดสิบนะครับจากนี่มาถึงตะพักแรก ประมาณนี้นะครับเมตรแปดสิบบวกลบนะครับ โอ้ดูเหมือนจะมีน้ำด้วยนะครับแต่ว่ามาเจอตาน้ำไม่ใหญ่ โอ้โหดูดิ ดูมีมิติมากครับท่านผู้ชมดูดิครับ อือหือ แสงน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับดูดูวิธีการดึง slope นะครับของพี่อั๋นนะครับผู้ขับยานจก โอ้ยาดูนี่ยังเป็นหน้าดินอยู่เลยครับท่านผู้ชม ลงไปนี่ก็ประมาณสี่เมตรแล้วนะครับ เมตรแปดสิบประมาณสี่เมตรบวกลบนะครับลงไปถึงจุดนั้นนะครับยังเป็นหน้าดินอยู่เลย ว้าว นี่ครับตะพักนี้นะครับ อันนี้คือเป็นตะพักที่จะส่งเสริมให้มีระบบนิเวศในหนองนี้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะครับก็คือเรา สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นี่แหละครับก็มาจัดการพื้นที่ ให้มัน เป็นตัวเร่งนะครับให้ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับพอลงมาปุ๊บตรงนี้ก็ถ้าน้ำท่วมถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ปลามาพักอาศัยอยู่นะครับหรือจะเป็นเกิดเกิดเอ่อพืชเกิดแพลงก์ตอนนะครับซึ่งเป็นอาหารปลาอยู่บริเวณนี้ นะครับ ถ้าปลามาวางไข่บริเวณนี้ แสงแดดส่องถึงนะครับปลาก็จะฟักไข่อัตราการเกิด ก็จะสูงนะครับบริเวณตะพักนี้สองเมตร อือหือ สวยงามสวยงาม นะครับถึงแม้ วันใดที่หน้าแล้งจัดๆนะครับ น้ำหลุดจากตะพักนี้ไป นะครับตะพักนี้ก็สามารถจะมาปลูกพืชปลูกผักสวนครัวพวกผักกาดผัก อะไรที่อยากจะกินนั่นนะครับก็มาปลูกบริเวณนี้ปลูกทุกสิ่งที่กินกินทุกสิ่งที่ปลูกบริเวณนี้ได้เลยบริเวณตะพักนี้เราสองเมตรนี่ไม่น้อยนะครับสองเมตรรอบนี้โอ้โหไม่น้อยครับ กับขอบหนองสามสิบแปดเมตรไม่น้อยนะครับใหญ่โต นะครับ ปลูกกินได้สบายๆนะครับรถถอยดินก็ต่อคิวกัน สวยงามจริงๆครับดูขยันขันแข็ง โอ้น่าประทับใจจังนะครับไฟถนนติดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับเพราะว่าทุ่มหนึ่งแล้วล่ะครับนู่นไฟถนนอยู่นู่นนะครับ ไปฝั่งนู้นไปสนามบิน บุรีรัมย์นะครับมาฝั่งนี้มาอำเภอ กระสัง นะครับ นะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดมือนะครับ ทำอะไรได้ก็ทำกันไปนะครับ เพื่อพื้นแผ่นดินของเรา นะครับ ส่วนพี่หันก็บรรเลงเพลงจกนะครับ เดชคัมภีร์เพลงจกนะครับนี่ครับพี่หันอยู่ในเก่งนี้ นะครับคนพระพาชัย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปฝั่งทางนี้นะครับ แสงก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะครับไม่ได้เอาไปฉายมาด้วย <laughs> มาดูหน้างานตอนที่ช่วง ตะวันชิงพลบนะครับ ชิงตกจากฟ้านะฮะโอ้ย โอ้ จมซะแล้ว เดี๋ยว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  ไอ้ยา อ๋อ นี่นะครับโอ้โหตรงนี้มันเละนี่ โอ้ตรงนี้มีน้ำครับมันเละ รอยพี่อั๋นรีดเรียบแล้วด้วย พี่อั๋นจะว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่อั๋นมาตีนักแข้งแล้วเนี่ยเราซนลงมาเดินข้างล่างเนี่ย โอ้โหเขารีดเรียบแล้วเรามาเดินซะเป็นตะปุ่มตะป่ำหมดเลย นะครับ นี่ครับเปิดไฟทำงานกันเลยครับ ไอ้ยาทีมงานนี้ สุโค่ย นะครับ ดูครับ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ โอ้โห โน่นครัวเรือนครับลุงเมา นั่งอยู่นั่นนะครับลุงเมา <laughs> เกาะติดขอบสนามเลย นะครับ ภูมิใจครับครัวเรือนที่เราไปพัฒนาพื้นที่ทุกๆครัวเรือน ล้วนแล้วแต่มีความภาคภูมิใจ ทั้งสิ้นเลยนะครับ เราไปพัฒนาพื้นที่จากเชิงเดี่ยวจะเป็นผสมผสานนะครับเป็นพื้นที่ชีวิตตลอดสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับ ทุกครัวเรือนล้วนแล้วแต่ภูมิใจ นะครับเราก็ภูมิใจไปกับครัวเรือนด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ เราครับ ดูท่าราตรีนี้จะยังอีกยาวไกลนะครับ ดูท่าแล้วพอเปิดไฟทำงานกันแล้วนะครับ ไม่ว่ากัน เป็นกำลังใจให้กันครับ ทีมงานสธนากร เป็นภาพที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆนะครับเปิดไฟทำงาน <laughs> นะครับ แต่ระยะการดึงสลง slope อะไรนะครับดูแก ดูพี่อั๋นแกอ่านเกมออกนะครับดูเลยครับ ดูเลยครับ เนี่ยครับ ดูระยะการดึง slope อะไรดูมีความพิถีพิถันดูมีความระเมียดละไม นะครับ น่าภาคภูมิใจครับ นะครับ โอ้ประเทศเรามีคนฝีมือดีๆเยอะๆนะครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ก็มืดไม่มืดไม่รู้นะครับก็ไฟถนนติดแล้วนะครับนะด้านหน้าที่เห็นนะไฟถนนนะครับ นะครับ <laughs> อ๋อ นี่ครับ อือหือ มีผู้ชมอยู่หลายท่านนะครับ ดูครับตอนนี้ยังให้เข้าชมฟรีนะครับดูเลยครับนั่งอยู่ติดขอบสนาม อ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับตอนนี้ยังให้เข้าชมฟรีนะครับเปิดให้ชมฟรีอยู่ นะครับ เป็นรอบ grand opening นะครับ ใครจะรีบเอ่อใครอยากเข้ามาดูหน้างานก็เข้ามาดูได้นะครับ แต่หลังจากนี้ไม่ได้ให้เปิดชมฟรีแล้วนะครับจะเก็บจะเก็บตังค์แล้วนะครับ นะครับเข้ามาต่อคิวกันอย่างต่อเนื่อง ตักหนึ่งทอยสี่นะครับ แจ้งว่าแสงจะไม่พอแล้วนะครับนี่ นะครับกับเจ้าซันนี่หนึ่งสามห้าสี่ นะครับ อ๋อยังไม่ไปเพราะว่ายังไม่พอใจครับคันนั้น นะครับ <laughs> ยังไม่พอใจใส่มาอีกใส่มาอีกนะครับ ไม่ใส่มาอีกไม่ยอมไปนะครับอ๋อเอาให้หมุนหมุนกันไปเลย <laughs> แหม เอาเอาเอาพี่อันก็จัดให้ครับ อยากได้นักใช่ไหม นี่เอาไปเลยเอาไปเลยนะครับ อ๋อไม่เต็มไม่ไปครับไม่ไม่ใช่ไม่เต็มเนี่ยไม่หมุน ต้องหมุนหมุน <laughs> แหมดีใจดีใจ นะครับ โอ้แสดงว่าแสงใกล้จะไม่พอแล้วนะครับเพราะว่า ระบบ เอ ไอ ของกล้องผมนั้น ปรับอัตโนมัติ อยู่เรื่อยๆแล้วนะครับปรับหาที่ปรับหาความคมปรับหาความคมชัดนะครับ ก็พามาเที่ยวกันครับตั้งแต่เช้าจดค่ำนะครับ มาเที่ยวด้วยกัน โอ้ท่านผู้ชมนี่ เหนียวแน่นจริงๆครับ จับจองที่นั่งกัน ไม่ขยับเขยื้อนเลย นะครับ เอานะครับดูท่านผู้ชมครับ เกาะติดขอบสนามเลยนะครับ บรรยากาศมันได้ครับท่านผู้ชมบ้านนอกเรา อากาศไม่ร้อนอย่างเงี้ยครับบรรยากาศมันได้ มีเพื่อนนั่งคุยนะครับเราเว้นระยะห่างกัน นะครับดูนี่ครับ เว้นระยะห่าง <laughs> ผมก็ถ่ายคลิปอยู่ห่างๆนะครับ เป็น New Normal ไปแล้วนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันที่แสงพอๆกว่านี้ครับตอนนี้แสง มืดมิดแล้วนะครับ แสงไม่พอแล้ว พบกันใหม่ครับ ก็ให้ทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ